โอ้โหเนื้อดำปู่บุญ ผมจะต้องบอกว่าปกโพปู่บุญน่ะ นะครับก็จะมีปกโพหลังยันโต๊ะกัง ซึ่งปกโพหลังยันโต๊ะกังก็คือพิมพ์ที่หลังยันโต๊ะกังปกโพหลังยันโต๊ะกังปกโพทุกคนจะต้องนึกถึงปู่บุญ เพราะนี่ว่าเป็นพิมพ์ signature เป็นพิมพ์ที่โด่งดังของปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะ แต่ในพิมพ์ปกโพเนี่ย ที่มูลค่าสูงสุดก็คือ ปกโพหลังจาน อ่าคือปกโพหลังจานเนี่ยหลังจานเลขหกเนี่ย ปู่บุญเนี่ยรอยจานท่านมีมูลค่ามากมากเพราะปลุกท่านมาจานไม่ได้แล้ว พระปู่บุญเนี่ยอะไรที่มีรอยจานจะแพงกว่าไม่มีจานหลายเท่า
เลขแห่งความมั่งคั่งหลังหกนิยม
อ่าซึ่ง ในความเป็นปู่บุญผมต้องบอกก่อนว่าถ้าแดง แดงหลังจานเนี่ย ก็หลักแสน แสนกว่าจะสองแสนแต่ถ้าเนื้อดินแล้วเป็นเนื้อดำอ่ะ จะเรียกว่าร้อยต่อหนึ่ง หรือห้าร้อยต่อหนึ่งก็ได้ ดังนั้นพระคงดำจึงแพงกว่าพระคงแดง พระคงแดง ห้าหมื่นพระคงดำล้านกว่า พระเนื้อดินเผาเนี่ยดำเพราะปานเหมือนกัน นะฮะดังนั้นองค์เนี้ย คือองค์ที่ ที่สุดของพระปกโพปู่บุญแล้ว เอาว่าคุณแขวนปกโพปู่บุญหลังจานเนี่ยคือนิยมสุดนะแล้วคุณได้เนื้อที่หายากสุดคือเนื้อดำเนี่ยคุณถ้าใครครอบครององค์นี้ก็คือจักรพรรดิ ของปกโพปู่บุญแล้ว
หนึ่งในสิบพระเถระที่กบที่ใส่กบใส่ไม้ได้
ก็ท่านเป็นพระพุทธวิถีนายกครับเจ้าคณะมณฑลมีอะไรเกินปู่บุญแล้วครับ
เป็นพระยอดนิยมครับคู่นี้อดดูประมูลหลวงพ่อปานแน่เลยวันนี้
เอาว่าหลักล้านก็คือเจ้าสัวหลักล้านก็คือผงยาจินดามณีหลักล้านก็คือเบี้ย พระอะไรท่านปู่บุญสมัยนะการเล่นพระสมัยก่อนเนี่ยถ้าจะเอาอะไรไปขายเศรษฐีต้องบอกเอาปู่บุญมาหาปู่บุญมาสิไอ้หนูหาปู่บุญมาสิไอ้หนุ่ม หาปู่บุญหาพ่อเงินมาหาหน้าเสือพ่อน้อยมา พ่อทาเนี่ยเอ่ยถึงน้อยกว่าปู่บุญนะ เพราะตอนนั้นเศรษฐีเขาใช้ปู่บุญแล้วเขานะ ร่ำรวยกัน
แท้ชัดเจนแท้
ให้แบบสะเทือนใจเลยดีกว่าให้แบบท็อปสุดเลยเราไปดูคุณค่าของปกโพปู่บุญเนื้อดำที่ร้อยต่อหนึ่ง แล้วดำแล้วหลังจานนี่คือแพงสุดคือหลังจานเลขหก สองนาที
สองนาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดิน
สองนาที
ที่สุดของหลวงปู่บุญ มาแล้วครับเปิดแรก
นี่สองนาที
ห้าหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว มาที่ห้าหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
โอ้รายการนี้
อยู่ที่ห้าหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเขียนใส่มือไหมครับอาจารย์พี่นันทภูมิ
โอ้นะ
อยู่ที่ห้าหมื่นบาทครับพุทธคุณอันลือลั่นประสบการณ์มากมายแท้สบายใจ จะราคาเท่าไหร่ล่ะทีนี้ เลขหกหายากกว่ายันโต๊ะกลางเยอะเลยครับ
อันนี้ที่สุดครับ
มาที่หกหมื่นบาทแล้วราคาสุดท้ายครับ มาที่หกหมื่นบาทแล้ว
เวลาผมได้มองพระแบบนี้อยู่ในรายการผมเนี่ย นี่คือคุณภาพ ที่การันตี นะฮะ มาตรฐานของไร้สันขวาน แบบนี้มีตังก็ไม่ใช่ว่าคุณจะมีมาเหมือนกันทุกคนได้ ในเก็บในพระแต่ละอย่างอ่ะ คุณเก็บให้ได้นะ นิยมที่สุดหายากที่สุดพิเศษที่สุด ซึ่งก็ไม่ได้จะหากันตามที่ไหนได้ง่ายๆ ถ้าจะได้องค์นี้ต้องอยู่ไลฟ์ผมตอนนี้เวลานี้และตอนนี้
มาที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทมาที่แปดหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่แปดหมื่นห้าพันบาทแล้วเก็บเป็นงาน
ให้พลาดองค์เนี้ยพลาดองค์เนี้ยให้คุณหาไปอีกสิบปีเพราะผมเล่นพระมายี่สิบสี่ปีปีเนี้ย เนื้อดำผมเคยเจอแต่ไม่เจอหลังจานเลขหก เนื้อแดงจานเลขหกผมเคยแบ่งไปเมื่อห้าปีที่แล้ว แสนกว่าบาทเหมือนกัน
มาที่ เก้าหมื่นสองพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
คุณค่าของนักสะสมคือคุณสามารถครอบครองของที่มีค่าจริงๆได้หรือเปล่า
ผมไม่มีเงินเช่าแต่ทำไมใจเต้นครับราคานี้ยังหมูมากๆเลย
ไม่มีราคากลางสำหรับพระแบบนี้ นะคนมีตังคนสะสมของเขาสะสมของที่ใครมีเหมือนกันไม่ได้
มาที่หนึ่งแสนบาทครับราคาสุดท้ายครับเชื่อไหมผมเล่นพามายี่สิบสามปีเห็นองค์นี้เป็นองค์ที่สองเนื้อดำเนี่ย
แล้วผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือองค์นี้ด้วยนะแสดงว่าพระองค์นี้จะต้องมีเจ้าของแล้วนะตอนนี้วันนี้ผมบอกเลย
มาที่หนึ่งแสนห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกว่าเจ้าของใหม่ขององค์เนี้ยผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือคือมอบให้แบบประทับใจพลาดองค์นี้ไปให้อีกสิบปีเดินหาเนื้อดำแล้วจานเลขหกมาให้ผมที
มาที่หนึ่งแสนห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนเจ็ดพันบาทมาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
หามาให้ผมดูทีและเจ้าขององค์นี้ในค่ำคืนนี้ปกโพเนื้อดำเขาคือใครไปขานชื่อเขาดังๆกันพรุ่งนี้ผมลงขอบคุณในเฟซให้
อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายครับพิมพ์ปิดไปแล้ว ปิดไปที่ พี่มานะนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทถ้วน
โอ้พี่มานะ รายการที่สอง
พี่มานะได้นะครับรายการนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทถ้วน
โอ้องค์นี้พี่มานะ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมลงใน เฟซบุ๊ก ให้
สุดยอดพี่มานะ
องค์นี้มีเจ้าของไว้ซะแล้วแบงค์เฮ้ย เนาะ
ขอเนื้อแดงด้วยครับอาจารย์ขอบคุณที่ให้ผมมาศึกษาครับพี่มานะ
อันนี้ไม่ต้องศึกษาพี่โชว์ได้เลย นะอันนี้คือโชว์ได้เลย
โอ้เนื้อแดงก็สวย
อ่ะจัดจัดเนื้อแดงให้
เนื้อแดงมาแล้วจ้า
อ่าจัดเนื้อแดงให้ จะได้คู่กันดำแดง
หลังยันโต๊ะกังไม่เห็นแล้วตอนหลังๆมานี้สมัยก่อนราคาเบียดเบียดกับเจ้าสัวเลย
เอาว่าพระปู่บุญนะนะ ธรรมดาอ้าวสองนาทีสวยไหม นี่อ้าวไปดูกันนี่ โอ้นี่เป็นยังไงครับทุกค่ำคืน
พิมพ์เริ่มไปแล้วยินดีด้วยครับพี่ผมการันตีเลยว่าไม่เจอที่ไหนแน่ๆแบบนี้
ก็นะใครมีเนื้อดำก็เอามาลงโชว์กันก็ไปดูติดตามตามไลฟ์สดต่างๆหรือว่าใน
มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่น บาทเวลาเดินแล้ว
เว็บไซต์ต่างๆได้
มาที่ สองหมื่น บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว เนื้อนี้ปิดประตู เอ หลวงปู่บุญองค์นี้สุดยอดมากครับเนื้อดินนานๆจะเจออย่างนี้สักทีคมชัดลึก
เอาว่าคำ
สังกติติดเต็มนิยม
โปเด้งๆสังกติชัดๆหยิบมาปุ๊บนี่เนื้อนะยังกับพ่อปานบางนมโคอะยุคเดียวกันนะ
มาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้ว คุณภาพไร้สันขวานสุดจริงๆชอบหน้าพระแบบนี้
พระแบบนี้คือเก็บแล้วนะ เขานิยมตลอดมาและนิยมตลอดการเก็บแบบนี้ไม่มีนอนสะดุ้งเก็บแบบนี้แขวนแล้วสบายใจเก็บแบบนี้อานุภาพพุทธคุณหนุนนำให้คุณเจริญในชีวิตได้จริง เก็บแบบนี้โชว์ได้
เขาให้ดูที่ขาลึกๆพิพัฒน์มงคล มาที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สามหมื่น บาทแล้วมาที่ สามหมื่นสองพัน บาทแล้ว มาที่ สามหมื่นสองพัน บาทมาที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับราคาสุดท้าย
นี่ถ้าหยิบมาปุ๊บเราเข้าใจง่ายแบบนี้
อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับ ไม่ข้ามห้าหมื่นอาจารย์เสร็จแน่ อยู่ที่สามหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สามหมื่นสี่พันสองร้อยมาที่สามหมื่นสี่พันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
พระปกโพหลังยันโต๊ะกลางหลวงปู่บุญ
มาที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ ไลฟ์สดคุณภาพที่คงคุณภาพไม่มีตก
ขอบคุณครับ เห็นไหมฮะพระเก่าที่คนกลัวเก๊แต่มีแท้ๆให้ในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ซึ่งถูกกว่าพระ นะฮะไม่ใหม่
มาที่สามหมื่นห้าพันบาทมาที่สามหมื่นห้าพันสามร้อยมาที่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับมา
ขอบคุณทุกท่านที่ใส่ราคาครับ
มาที่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยมาที่สามหมื่นห้าพันหกร้อยบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่สามหมื่นห้าพันหกร้อยบาทแล้ว
เก็บยอดนิยม เก็บนะปรมาจารย์แบบนี้นี่คือคุณจะประสบความสำเร็จในการเป็นนักสะสมที่สะสมพระเครื่องครับผู้ที่ได้คือพี่
ปิดไปที่พี่พีรพันธ์นะครับสามหมื่นเจ็ดพันบาทถ้วน
ดีแสดงว่าได้กันครบทุกคนวันนี้ เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นคนได้พระผมนะทุกคนสามารถที่จะนะแบ่ง นะแบ่งปันแล้วได้ครอบครอง